สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมคลิปวิดีโอนี้ โรสจะขออนุญาตโพสต์ไว้ทั้งสองช่องนะคะทุกคนเผื่อใคร ที่เข้ามาอยู่ในอเมริกานะคะแล้วมาเล่นหวยขูดเนาะ เผื่อเขาเข้าไปเจอช่องเล็กหรือช่องใหญ่ที่ลงไว้เนาะจะได้เห็นจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะจะได้เล่นไปด้วยกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ อ่ะตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ราคาของตั๋ว ลอตเตอรี่ตัวนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งดอลนะไปซื้อได้ที่ตู้ ที่อยู่ในตลาดวอลมาร์ทตลาดอเบลสันมีทุกที่นะคะเพราะว่าใครๆก็รู้ใช่ไหมว่าที่อเมริกาคือคาสิโน แล้วลอตเตอรี่ตัวนี้นะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะอ่าตัวนี้เป็นหวยขูดนะคะ wild ten dollar เนาะ W I L D นะคะ Y นะคะ Y สิบ ดอลลาร์นะคะเดี๋ยวรถจะขูดที่ price box ก่อนนะคะว่ามันเป็นตัวเลขอะไรแล้ว win up to ไฟว์ฮันเดรด ดอลลาร์นะคะอ่าตัวนี้นะคะจะ win นะคะ ถึง ห้าร้อยดอลลาร์นะคะ พูดดังไม่ได้นะคะเดี๋ยวลูกตื่น <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกติกานะคะกติกาตรงนี้เลยนะคะ อ่านกติกาให้ละเอียดเนาะเดี๋ยวจะฝนตัวนี้ก่อนนะคะ price box ดู ตัวเลขก่อนนะคะเดี๋ยวขอซูมให้เห็นชัดๆนะคะ โอเคทุกคนเห็นชัดแล้วใช่ไหมคะ ใช้เหรียญนะคะ หรือใช้พลาสติกอะไรก็ได้ที่แข็งๆนะ ฝน ไม่ต้องขูดมันแรงนะคะ อ่า ตัวเลขตัวนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งดอลเห็นไหมคะ อ่าเราจะต้องหาตัวเลขเนี้ย ที่มันเป็น สาม เอ็กซ์ นะคะ อ่า โอเค มันจะเล่นคล้ายๆกับปิงโกนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกเนาะ สาม เอ็กซ์ หรือหนึ่งดอลก็ได้นะคะ อ่า หนึ่งมานะคะ หนึ่งมา มันไม่เรียงกันนะคะ one row column มันไม่เรียงกันนะคะทุกคน ถ้าหนึ่งอย่างเงี้ย หนึ่งลงมาอย่างเงี้ยได้นะคะ อ้าว x มานะคะ x x เขาบอกว่า อ่า level x นะคะ x มานะ เอาหนึ่งมานะคะทุกคน <laughs> ภาวนาตัวนี้ให้เป็นหนึ่งนะคะ โอ้ย จะเป็นหนึ่งไหม ตรงนี้เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งก็ได้นะคะ หรือตรงนี้เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งลงมานะคะ อ่า ได้หมด หนึ่ง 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 ลงมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ้าย เดี๋ยวขอขูดตัวนี้ได้ไหม <laughs> หรือขอขูดตัวนี้ <laughs> ขูดตัวสุดท้ายแล้วกัน อ่า อ่า ตัวนี้เป็นสี่นะคะ ไม่ได้แล้วนะคะทุกคน จะต้องเป็นอย่างนี้นะคะ หรือจะต้องลงมาอย่างนี้นะ อ่า จะต้องตัวนี้เป็นหนึ่งนะคะ เนี่ย นะ อ่า ไม่ได้แล้วทุกคน มาดูตัวนี้นะคะ เอาความมันนะคะ อ่า x ตัวนี้นะคะ จะต้องมี x อีกตัวหนึ่งนะคะ อ่า เราคิดว่านะ สาม นะคะ ทรี เอ็กซ์ นะคะ จะต้องมี x ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ ถ้าเป็น x ขูดไปเพื่อขำขันนะคะทุกคน <laughs> นะ มันได้ยากมากนะทุกคน อ่า มันไม่ได้นะ รู้สึกว่ามันจะไม่ได้นะทุกคน x ตัวนี้ ต้องมาอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้ถึงจะได้เนาะ อ่า ถึงจะได้นะคะ <laughs> อ่า ตัวนี้ไม่วินนะคะทุกคน ไม่น่าจะวิน ถ้าเราอยากรู้ว่าวินหรือไม่วิน เราจะต้องถือบาร์โค้ดนะ ที่เราขูดอยู่นี้แหละค่ะ บาร์โค้ด ไปที่ตู้นะคะ เก็บไปไว้สแกนนะคะ เวลาที่เราไปจ่ายตลาดนะ เราก็เก็บไปไว้สแกน แต่สำหรับโรสนะคะ โรสคิดว่ามันไม่น่าจะวินนะคะ <laughs> เพราะว่าสามมันไม่เรียงกัน x นะคะ x มันไม่เรียงกันนะคะ สามตัวเนาะ แล้วหนึ่งนะคะ หนึ่งมันก็ไม่เรียงกันนะคะ มันจะเล่นคล้ายๆกับ อ่า บิงโกนะคะทุกคน อ่า มันต้องเรียงกันสามตัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็เรียงกันลงมาสามตัวแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นคอลัมน์เนาะ อ่า one row column ไอไม่ได้นะคะ มันไม่ได้เนาะ ตัวนี้ มันไม่ถูกนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็แค่ขำขันนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะ วันนี้เราไม่ถูกหวยนะคะ หวยขูดเนาะ